เฮ้ย หรือว่าคนนี้จะเป็นเจ้าหญิงที่หายตัวไป คือเนื้อตัวของคุณดูสกปรกแล้วก็ดวงตาของคุณเนี่ยได้ถูกทำร้ายมาด้วย หรือว่าจะใช่คนนี้ ใช่หรือเปล่า โอเคทุกคน เดี๋ยวเราพี่จะสร้างห้องแล้วนะคะ เรากำลังจะทำกิจกรรมตามหาเจ้าหญิงแห่งปราสาท chichi นะคะ ส่วนตัวพี่เองเนี่ยก็จะแสดงเป็นองครักษ์สุดหล่อออกตามหาเจ้าหญิงที่หายไป อสูรร้ายจับตัวไปนะคะ ได้ยินข่าวมาว่ามันจับตัวเจ้าหญิงคนนี้ไปอยู่ที่สุสาน เดี๋ยวพี่ก็จะต้องไปตามหานะครับว่าเขาอยู่ที่นั่นหรือเปล่า ไม่ทันเดี๋ยวรอรอบหน้านะคะ รอบหน้านะคะ หรือว่าพี่จะเก็บเก็บแรงด้วยดีวะ คือของขวัญมันส่งไม่ได้แล้วว่ะ เดี๋ยวมันค้างเยอะแล้วเดี๋ยวจำไม่ได้อ่ะ อืม เดี๋ยวตาหน้าพี่เล่นแรงไหม คนดูแบบพี่หน่อยได้ปะ เดี๋ยวยี่สิบดาว ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวสุดหล่อจ๋า โอเค เอ่อ กระผมชื่อองครักษ์ องครักษ์อะไรดีวะ ชื่อองครักษ์อะไรดี คนดูช่วยตั้งหน่อยครับ ไม่มีใครตั้งชื่อองครักษ์ให้เลยอ่ะ ตั้งเองก็ได้ กระผม เอ้า ลงผิดที่ กระผมชื่อองครักษ์สุดหล่อ วันนี้ผมก็ได้รับมอบหมายจากเบื้องบน ผมได้ข่าวมาครับว่าเจ้าหญิงที่ผมกำลังตามหาเนี่ย เขาโดนอสูรร้ายจับตัวมาอยู่ที่สุสานแห่งนี้ โอเค ตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะครับ โอ้ โอ้ my god โอ้โห คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าผู้คนเหล่านี้เนี่ย คนไหนคือเจ้าหญิงตัวจริง วันนี้ผมอาจจะต้องใช้เวลาพิสูจน์ โอเค ผมเข้าใจว่าพวกคุณน่ะอยากจะเป็นเจ้าหญิงแห่งปราสาท chichi มากๆ ด้วยที่ว่ามรดกแสนกว่าล้าน ผมรู้แหละว่ามันจะต้องมีสักคนหนึ่งที่เป็นเจ้าหญิงตัวจริง และก็จะมีไอ้พวกผู้หญิงที่แบบว่าปลอมตัวหวังมรดก โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะพิจารณาจากรูปร่างและความคุ้นเคยที่ผมเคยอยู่กับท่านเจ้าหญิงมา เอ่อ ช่วยรบกวนอย่าทำร้ายกันด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ เอ่อ ผมบอกตรงๆนะครับว่ามันก็ค่อนข้างยากเลยที่ผมจะต้องคัดเลือก เพราะผมไม่รู้ว่าคนไหนคือตัวจริง โอเค คนแรกครับ เดินมาเลยครับ คนแรกครับ โอ้ เจ้าหญิงคนนี้เนี่ยช่างดูดีซะเหลือเกิน แต่ผมพิจารณาดูแล้ว คุณไม่ใช่เจ้าหญิงของผมครับ ผมขอโทษด้วยครับ ลักษณะของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฟก เอ่ม ดูจากลักษณะแล้วเนี่ย เจ้าหญิงของกระผมเนี่ยเขาค่อนข้างมีสง่าราศี แต่คุณเนี่ยไม่มีราศีอะไรเลย ผมขอโทษด้วยนะครับ เอ่ม ผมรู้สึกว่าหน้าของคุณมันเด็กเกินไป คุณไม่น่าจะใช่เจ้าหญิงของกระผม ผมขอโทษด้วยครับ มาครับ อุ๊ย เอ่ม ผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าเจ้าหญิงเขาไม่ได้ใส่ตาสั้น เขาไม่ได้ใส่แว่น มาเลยครับ คนต่อไปครับ คนต่อไปเดินเข้ามาเลยครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับทำไมคุณไม่เดินเข้ามาครับ โอเคครับคนต่อไปเดินเข้ามาเลย เอ่อเมื่อกี้ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าเจ้าหญิงของกระผมเนี่ยชอบใส่แว่นนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ คนอุ้ยโอ้ คนนี้คุณสวยมากๆเลยครับแต่ว่าเจ้าหญิงของกระผมเนี่ยเขาหน้าตาขี้เหร่กว่านี้นะครับผมขอโทษด้วยนะครับคุณไม่ผ่านครับคนต่อไปครับเอ่ออุ้ย เฮ้ย หรือว่าคนนี้จะเป็นเจ้าหญิงที่หายตัวไปคือเนื้อตัวของคุณดูสกปรกแล้วก็ดวงตาของคุณเนี่ยได้ถูกทำร้ายมาด้วยหรือว่าจะใช่คนนี้ใช่หรือเปล่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอเก็บคุณไว้ก่อนละกันนะครับไปรอที่ด้านในก่อนนะครับอุ๊ยคนนี้ เอ่ม ท่านเจ้าหญิงของผมเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเต้นบัลเล่ต์แบบนี้ได้นะครับคุณคือตัวปลอมครับคุณอย่ามาหลอกผมเลยเอ่อไม่ใช่เหมือนกันครับ มาค่ะมาครับคนนี้อุ๊ยผมดูจากลักษณะของคุณแล้วเนี่ยคุณน่าจะมาจากนอกโลกคุณไม่น่าจะใช่เจ้าหญิงของผมนะครับ ขอโทษด้วยนะครับเอ้ยคนนี้มีใบหน้าที่เหมือนกับคนเมื่อกี้เลยขอเก็บคุณไว้ก่อนละกันนะครับอุ๊ยคนนี้ก็ผมขอโทษด้วยนะครับ ไม่ผ่านครับโอ้มาถึงคุณก็ร้องไห้เลยเหรอครับเอ๊หรือว่าคนนี้จะใช่ท่าทางของเขาเนี่ยดูเขาเหมือนแบบ อยากจะกลับปราสาทมากๆอ่าถ้าอย่างนั้นผมให้ผ่านละกันครับ ให้ผ่านละกันครับ <laughs> กูคิดไม่ออกแล้วกูจะพูดอะไร <laughs> วันนี้เอ่ม รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะเป็นครึ่งกวางครึ่งคนนะครับเจ้าหญิงของผมเนี่ยเขาเป็นมนุษย์เขาไม่ได้เป็นกวางนะครับผมขอโทษด้วยนะครับนี้ก็เหมือนกันนะครับอืมคุณจะดูสวยเกินไปนะครับไม่ผ่านครับ เฮ้ยคือผมจะต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าหญิงแห่งปราสาท chichi เนี่ยคือท่านจะเป็นคนที่มีพลังแล้วก็มีวิชาในการต่อสู้คุณเนี่ยดูแล้วก็ดูมีพลังด้วยอ่ะใช่งั้นผมขอเก็บคุณเอาไว้ก่อนละกันไปครับเอ่มหน้าคุณไปโดนอะไรมาเท่าที่ผมจำได้เนี่ยเจ้าหญิงของผมไม่เคยมีรอยแผลเป็นบนใบหน้านะครับผมขอโทษด้วยนะครับคุณปลอมตัวมาคุณไม่ผ่านครับขอโทษด้วยครับเราต้องเดินทางต่อไปแล้วครับหมอกพิษมันเดินทางมาใกล้เราแล้วครับรบกวนทุกท่านเดินตามผมมาหน่อยนะครับเอ่อใครที่ดูอยู่อะครับผมช่วยฝากฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ นะคะอันนี้มันเป็นแค่กิจกรรมนะคะทุกคนสำหรับใครที่โดนพี่คัดทิ้งเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะเอาตรงๆเลยก็คือพี่สุ่มมั่วแล้วก็พี่ก็พูดมั่วซั่วนะคะอย่าถือสาพี่เลยนะคะเออเดี๋ยวผมจะพาพวกคุณไปที่บ้านพักของผมอีกหลังหนึ่งนะครับบ้านพักตรงนี้ผมเอาไว้อยู่กับเมียน้อยคนที่ยี่สิบเอ็ดของผมเองครับนั่นก็คือหลังนี้นี่เองครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่อยู่ครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนมายืนเรียงหน้าประตูเหมือนเดิมเลยครับจะรออยู่ที่ด้านในนะครับสำหรับคนที่ผ่านแล้วเนี่ยก็ช่วยยืนทางด้านในบ้านเหมือนเดิมนะครับโอเคครับคนแรกครับเรียนเชิญเข้ามาเลยครับโอ้ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเจ้าหญิงของผมเนี่ยไม่ชอบใส่ชุดไทยครับผมขอโทษด้วยจริงๆคุณไม่ผ่านการคัดเลือกนี่ก็เหมือนกันครับคุณคือทหารที่ปลอมตัวมาเอิ่มอันนี้คุณคือยอดมนุษย์จากดาวไหนหรือเปล่าครับผมไม่ให้ผ่านครับคุณนึกว่าปลอมตัวมาเหมือนกันนี่ก็เหมือนกันผมไม่ให้ผ่านครับ อุ๊ย คุณคือนางฟ้าใช่ไหมครับเนี่ยไม่ผ่านนะครับ เอ่มคุณครับถ้าคุณยังดูสติไม่สมประกอบแบบนี้เนี่ยคุณก็ ไปรักษาก่อนนะครับคนนี้ก็ไม่ผ่านนะครับขอโทษด้วยครับ เฮ้ยเออเธอช่างดูดีซะเกินแต่เธอไม่ใช่นะเธอก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับผมขอโทษด้วยไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านเลยครับผมดูแล้วคุณไม่ใช่ คุณอย่ามาหลอกผมมาคุณก็ไม่ใช่ครับมาครับอันนี้ก็แต่งตัวอะไรของคุณครับเนี่ยดูไม่มีเลยไม่โอเคเลยอุ๊ย เอิ่ม คือคุณคุณเป็นเอเลี่ยนใช่ไหมผมยังไม่ผ่านนะครับคุณคือเอเลี่ยนคุณมาจากที่ไหนเนี่ยเออมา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 ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมขอดูหน่อยครับว่าเหลือใครบ้างที่ผ่านนะฮะเดี๋ยวก่อนนะครับเหมือนผมจะมีความรู้สึกว่ามีหนึ่งคนที่ปลอมตัวเข้ามานั่นก็คือ คนนี้คนที่เดินไปเดินมา ผมไม่ได้เลือกเขามาเลยนั่นไงนั่นไงผมคิดแล้วว่าไม่ผิดเลยเขาคือนางอสรพิษร้ายที่จะมาทำร้ายเจ้าหญิงของผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องจัดการเขาและเขาคืออสรพิษตัวเดิมเลยที่ชื่อข้าวหอม เขาทำแบบนี้ทุกครั้งโอเคครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าผมจะส่งสารให้กับคนในวังและให้คนวังคนในวังเนี่ยช่วยคัดเลือกดีไหมเหมือนผมจะเห็นอสูรร้ายอีกตัวหนึ่งแล้วครับอยู่ที่ทางด้านบนผมว่าผมปล่อยมันไว้ดีกว่าเพราะว่าถ้าผมทำร้ายมันเนี่ยมันอาจจะมาทำร้ายผมคืนแล้วผมก็ไม่สามารถที่จะสู้มันได้ผมจะทำยังไงดีครับกับท่านเจ้าหญิงสามคนนี้มันจะมีแค่ท่านเดียวเท่านั้นที่จะได้กลับปราสาทกับผมซึ่งผมคิดดูแล้วจะขอใช้ความรู้สึกที่เคยอยู่กับท่านมาที่ผมกำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าใครคือเจ้าหญิงของผมตัวจริงขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ เออมันทำให้ผมคิดหนักมากๆเลยครับสามคนนี้ โอ้โหเอ้ยอะไรนักหนาวะ เพื่ออะไรอ่ะพี่งง โอ้ย เฮ้ยพี่อยากจะร้องไห้คนดูพี่จะทำเสร็จแล้วอะเมื่อกี้ คือทำไมต้องมาเกรียนด้วยพี่ไม่เข้าใจไอซีโร่นี่ใช่ไหม คือเขาเป็นอะไรของเขาวะทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วยวะ เฮ้ย แต่ละคนเนาะคือแบบไม่ให้ความร่วมมือแล้วมันมาแกล้งกันด้วยอ่ะ นั่นน่ะดิกดไลค์ปลอบใจพี่เลยพี่โดนแกล้งอีกแล้วคนดู พี่ท้อ